ข้อ สองสี่เก้า บอกว่าให้เขียนสมการความสัมพันธ์ระหว่างแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำกับการเปลี่ยนแปลงของแมกเนติกฟลักซ์และสนามแม่เหล็ก อันนี้ก็คือสมการตามกฎของฟาราเดย์นั่นเองนะครับ ก็คือเราได้ d phi b by dt เท่ากับแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ ซึ่ง phi B คือหรือ magnetic flux เนี่ย มันก็คือ B คูณด้วย A นั้นเราสามารถเขียนรูปของ d by dt ของ B dot A B dot A ก็คือ บี เอ cosine theta นะครับ นั้นเราสามารถสมการเนี่ยเราสามารถพิจารณาได้ สาม กรณี กรณีที่หนึ่งก็คือสนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงนะทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ กรณีที่สองคือพื้นที่ที่สนามแม่เหล็กผ่านเปลี่ยนแปลง ก็ทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ กรณีที่สามคือมุมระหว่างสนามแม่เหล็กและพื้นที่เนี่ยเปลี่ยนแปลง ก็ทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำได้เช่นกันนะครับ สามกรณี